สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ เดือนนี้ดาวเคราะห์เคลื่อนตัวสำคัญ พลังงานเปลี่ยนแปลง ใครจะปังเรื่องงาน ใครจะมีโชคเรื่องความรัก เราจะมาเช็คกันแบบจัดเต็มทีเดียวค่ะ ราศีมีน เดือนมีนาคม ชาวมีนเดือนนี้จะโดนตำหนิจากผู้ใหญ่ในเรื่องบุตรหลานบริวารลูกน้องหรือสัตว์เลี้ยง แต่ให้ทำตามผู้ใหญ่แล้วจะได้ลาภผลภายหลัง ห้ามดื้อและมีความมั่นคง ต้องเข้าหาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ มีการเจรจาจะได้สิ่งที่ถูกใจ หรือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีการสุมหัวปรึกษาหารือ มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหามากขึ้น และมีเรื่องให้เร่งรีบ รีบด่วนจากการเดินทางมาพบเจอเพื่อนฝูงพี่น้อง การเงินมีเหตุให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ของใช้ในบ้านหมดพร้อมกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย มีเหตุให้ต้องไปซ่อมหรือซื้อเครื่องใหม่ หรือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบาย มีเหตุให้ต้องหมุนเงิน แต่เดือนนี้มีรายจ่ายมากขึ้น ให้มีสติในการใช้จ่าย อะไรที่ไม่ควร อะไรไม่ควรจ่าย ควรหยุดไว้ก่อน แล้วจะมีเงินเก็บในเดือนนี้ ราศีมีน การงานมีเหตุให้ต้องเดินทางระยะสั้นๆ ไปอบรม ไปหาลูกค้า ไปขายผลงานหรือไปเสนอผลงานให้ลูกค้า หรือมีเหตุให้ต้องแข่งขันกับเวลา ต้องรีบเร่ง เกี่ยวกับการงานใช้ปัญญาและการวางแผนในการแก้ไขปัญหาเรื่องงาน มีงานโยนมาให้คุณทำ ที่คนอื่นทำไม่ได้ มีการมีงานหรือที่คุณไม่อยากจะทำ แต่จะให้คุณทำ คุณก็สามารถใช้ความรู้แก้ไขปัญหาไปได้ ความรัก คนมีคู่ แฟนจะพูดจาเก่งมากขึ้น พูดจามีวาทศิลป์ในการพูด มีเหตุให้จำเป็นต้องพูดถึง ต้องเจรจา ถึงเวลาต้องพูด โดยไม่ได้ตั้งใจพูดแล้วจะได้ลาภผล คนโสดได้พบเจอกับคนพูดเก่ง มีวาระสิ่งในการพูด ชาวราศีมีน เดือนนี้คุณระวังคนป่วยไข้ไม่สบายได้ เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอจากการเดินทาง พบปะผู้คนมากขึ้น ระวังศัตรูจะทำให้คุณเสียชื่อเสียง ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว ทำอะไรให้มีสติ ทำอะไรให้มีหลักฐาน หาเวลาพักผ่อนบ้าง ดูแลสุขภาพ มีสติให้เยอะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับดวง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดคลิปดวงรายเดือนและเนื้อหาดีๆอีกมากมายค่ะ และถ้ามีเรื่องราวอยากเล่าหรือมีประสบการณ์ตรงกับคำทำนาย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและสมหวังในทุกเรื่องค่ะ คำคมวันนี้ ความตั้งใจและความเชื่อมั่นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ